คุณโยมคน10แบบเนี่ยควรเลิกคบได้เป็นดีนะหนึ่งคนที่คิดถึงแต่ตัวของเขาเองอะแหละเขาไม่เคยคิดถึงคำนึงเราเลย สองคิดถึงเราเนี่ยเวลาเขามีปัญหาเขาจะมาหาเราแต่เวลาเขาได้ดีดีเขาหายหัวไปเลย สามชอบพูดนินทาคนอื่นไอเรานั้นจะขอปรึกษาหารือบางเรื่องชอบเอาคนอื่นมานินทาตลอดแล้วก็อึดอัดนะโยม สี่ชอบแข่งกับตัวของเราตลอดเขาไม่อยากให้เรานั้นได้ดีได้ดี ห้ามองตัวของเขาเองเนี่ยเหมือนเขาอะเหนือเราตลอดนะพวกอีโก้ เขาดีทุกอย่างไอ้เรานี่แย่สุดๆเนี่ยมองตัวเองนั้นเหนือตลอด คนอย่างนี้ไม่ดี หกรู้สึกดีใจนะเวลาที่เรานั้นล้มเหลวหรือผิดหวังเขาดีใจนะไอ้คนอย่างนี้ไม่ดีโยม เจ็ดมีเรื่องดีๆเนี่ยเขาไม่เคยมาบอกเราเลยไม่เคยมาเสนอเราเลย แปดมีแต่คำชมเรานะแต่ไม่จริงใจหน้าอย่างหลังอย่างต่อหน้ากระลอกรับหลังกระแตต่อหน้าดูดีรับหลังมันแทงเราเลย เก้าเก็บความลับไม่อยู่ชอบเอาความลับต่างๆนะไปพูดโพธนา ไม่ดีแล้วก็10ชอบขาดขวางเราทุกเรื่อง ริดรอนไม่ให้เรานั้นเจริญเติบโตเราพูดอะไรไม่ได้เราต้องเฉยอย่างเดียว คบไม่ได้10คนนี้ออกห่างได้เป็นดีนะคุณโยม